สบายดี่ประเภทพี่น้องมันนี่เป็นมื่นวันจันทรได้ที่ว่าประเภทสิได้ใส่เดินทางไปเวียงนะพี่น้องเนาะกะ็นั่นแพ็กเ,เรียดปล่อยหมดเลยแพ็กเรียบร้อยหมดเลยเนาะอันนี้ก็นน้ำเลือดเลย่ะกล้วยทอดเลือซื้อมาเมียบบกินซิมสองสามตอนบบกินว่ามีเม็นมมน้ำมันหลายก็มเมื่อคืนนีนน้ำท่วมอยู่นี่พี่น้อง ทอมันแตกน้ำถั่วมืดอยู่นี่อยู่บนบ้าเพ็ดนอน,น,อ,นอุบัติเหตุเล็กดเลือนี่ยหน,น่อยเนาะเขาว่า่าอะบ่ายนี้บ้านนเพ็ดก็สิลงไปกินปั่นอาหารเสาร์เลยก็สีบอกทั้งอันนั้นอ่ะทั้งอีสานกับทั้งโรงแรมเป็น,น,นโทษนัดแท็กซี่เนาะพี่น้องเนาะแท็กซี่สิไปเดินยนต์ด้อย mm hmm. ป้าเพชรก็สั่นหาด้วพี่น้องนี่ องนี่ก็หาศูนย์เจ็ดบอลแเปียชวหาูนย์เจ็ดนี่เสลงลิฟต์นี่ลงลิฟต์ไปลุ่มๆนี่เพรา่ปั่ขาเสาอยู่ลุมม่มผได้พี่น้องเนาะหุ้อยู่ลุมพี่น้องเห็นไหมนะวนี้กแดดดี34องศาเอพี่น้องเ้อ วิวตอนเอราพี่น้องเบิ่งเกินว้าวว้าวแดดจริงจสิเกิดแดดโอ้หอดขนาดพี่น้อง เราไม่ไดบอกของอย่างเออไปนั่งได้ไหมอิตูไปติวตูทำไมไม่รับโอเค ถ้าคนไปขืนบอซสาหนามหรือไปนอนกับสาเอยหนามไปถึกอยิบกำลังขึ้นมาเน,ะน,นานะ นให้ลูกเรียกเอินแท็กซี่ไดบ้บ่เนาะเอ่อที่ผ่านหน้าที่ให้พอกินเขาก่อนปั่นสก็อตเซาดกันไปก้าวไปอีกเที่เจ็ดโมงกันเลเจ็ดโมง้ากันไปเดินบินเถอะเออก้าวเท่าไรราคาเนาะเป็นสิบพันมันเป็นเมนเตอร์โอเคโอเคอันอันกากจะดึงกา แล้วก็ใบบินเช็คแล้วเด้อจ่ายเียนรอยหมดแล้วไปปัขดข่าวเสารก่อนก็วว่าสิบสามน้าที่นี่ยนเะขครับมาโอเคขอบใจไรมาไปก็ซื้อไปปัดข่าวเสารก่อนนี่ยังก็อเออวันนี้มือนนี้มียังน้อชาแล้วก็กาแฟ

คล้องก็อยากขายขึ้มืนบ้านอย,ย่เรื่อ<ห>พี่น้องเนออันนี้กระเมนอะไะไข่าดาวบ่ะพี่น้องเบิ่งนเบิร์เออไข่ดาวไข่ดาวนะจ๊ะโอ้หัวนุย้ยหัวนุย้ยอะไรอย่างนี้หัวเซนโอ้อันนี้เครื่องปรุงต่างๆงเรือพี่น้องเนอะโอเคพื้นนี่ไม่ขับเปียกอยู่นี่รือปะอ่ะโอเคพี่น้อ,อนงอัมพาเพชรนั่นนั่นก่อน เอาว่าเดี๋ยวแท็กซี่สิมาในสิบหานาทีนี่เช็ดตัวพอดีเอาว่าไปกินปั่นข้าวสารเอาว่าไปกับตรงไปเด้อพี่น้องเด้อโอ้แท็กซี่ก็ได้มาส่งหอดสนามบินปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะปอนทิวาอันบ้าเพชรพักอยู่นั่นอินทัชนะพี่น้องอ่าขับแท็กซี่มันไม่มีเตอร์นะมันก็พอดีหกหกสิบพันเด้อหกสิบพันเด้อพี่น้องเด้อพอดีเป็นหกสิบพันบ่ถึงแสนเด้อเอกอหอด ัน่ะแหลสนามบินเน,ะ uh, ods, uh, เนะาะแอร์พอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเนาะพักเสร็จเนาะแล้วพอไปเสร็จข่าไปน,น่าจะแตสุดท้ายแบบอันข่าวๆพี่น้องเบิ่งว่าสนามบินในสนามบินมันมีอย่างเดิมแต่ว่าพอไนรู้สึกว่ามามาเสาโขดเนาะพี่น้องเนาะมาเสาโขดแต่ว่ามันมีคนเลยนี่ก็อยู่ในสนามบินเนาะพี่น้องเนาะ ีในสนามบินเนะาะเพ่อมีเพิ่งกวดปีโดยสารเนาะแล้วก็วเวลากวดหนังสือทั้งออกข้างเดินโดยสารขาเขานี่ก็แม่นลาวสกายนี่ก็แม่นหาดขาต่างๆเนาะแต่ว่าย่างเ้าเขาแ่บเผ็ดบอกเลยนะเพิ่นปิดไว้ก่อนไฟยังปิดอยู่เนาะนี่คือกันพีนออกก่น้องเไยโอ้ดีกาหา็หา่หานข้ามหา่หานขนาดเล็นี่หานเพชรพ่อยเพชร ม,มีตาผามีตาผ้าหรือเปน่าเป็ดพ,พ่อใช้เคียนใช้ข้อใช้สอยเนะนี่เงินลาวตะกีดพี่น้อยบหมเงินลาวข้าวตะกีได้พี่น้อยงนะ,นะข้าวสมัยเจ้า,าซิวิชซีสว่างบุ้ง สีสว่างวัฒนาปะสีสว่างฟุ่มสีสว่างวัฒนาปะเป็กระโบเลยนี่ค้ายสมุดทัวร์ปุ๋มเหีฮดต่างๆนะก็เป็นหลอกเป็นหลอกเหมืนกะันขายอาหารเครื่องเอียังก็เกิดเครื่องฝากคล้องซอยนะซูเวเนียนะพี่น้องนนี่ก็เป็นเครื่องหัตถกรรม ก็กำรรเรียพีนองเด้อแบบมากดใหม่กดริ่งกดไล่พีนน้องเนาะเดี๋ยวก็เป็นหูแบบโซฟิวเนียกันเนาะซฟิวเนียก็้แบบ บริษัทบริการรถเซาประจำสนามบินเดี๋ยวขอนประเพ้พี่นอ้องที่บา่บาวเ,เคยไปแล้ว้อนประเพ้นี่เดี๋ยวอนประเพ้อันนี้ก็วัดผู้เราพี่นอ้องเราวัดผู้้ะ นี่นะฟลายเออร์เนาะโูรเชื่อเดะถ้าไปจะเไปบึงไปนั่งไปบึงนั่งซีโเทลโเทล ต้องทำนี่เราเไปหนังเนาะชั้นมานเป็นของหนามคนมพูดของหนามมอกพิดดวเตอร์คือว่าเพชรบอวมาเสาวลายธรรมดายอนหลงเก่ามุงเก่ามุงหาซิปแล้วก็ ป้าเพชรปาเนี่ยฮะก็หาก็ตัวใดนี่เช็คเคงเครื่องเนาะพาเพชรก็เลยเช็คอินเข้ามาในนี่แล้วพี่น้องเนาะบอดิ้งได้บอดิ้งพาสิยังเรียบร้อยประเด็นเนาะก็อยู่ในเขตในแล้วพี่น้องเด้อเขตในเตรียมจะขึ้นยนต์เด้อนี่ก็อยู่นี่เพันกับมิคายแปลว่าเครื่องซูเวเนียเครื่องอย่างเนาะเครื่องกินเล็กๆน้อยๆแล้วพี่น้องเนาะเป็นนามเป็นในอยู่ในนี้เนาะ เป็นน้าเป็นในพอแรน,นั่นเนาะอันนี้เครื่องซูเวเนียเพิ่อมอเบียยาก,กิน,หน่หงไเวรเป็นซูซีก่อ ใต้กอขาวพี่น้องเบิ้งเด้อทั้งในมันจะเป็นอย่างเด้อนี่นไหมเบิ้งย้อนพี่น้องเลยเป็นย้อนที่ว่าวาเป็ดสีเดือดขืนด้วยพี่น้องเด้อเป็นย้อนใหญ่เด้อเป็นเบิวาาเป็นสีเบิงอันนี้ก่อเลยซัดที่หาม สงวนป่ามันมีหลายเนี่ยอยู่เลยที่ว่าเขาบอกจับเนาะอันนด้พี่น้องแล้วมาทาอยู่ในพี่น้องเลยย่นี่พุ่นย่นใหญ่เลยพี่น้องเด้อ ย่นใหญ่เนาะย่นลาวเนาะพวกแม่ย,ย่นหน่อยเด้อนี่ก็แม่ไายบันทิ่บริการนาะพี่หนะ่อยนาะอ้าวตอนนี้ป้าเพจกระไรขึ้น เครื่องเรือก็พี่น้องเนาะก็ได้เช็คเอาออขึ้นเครื่องแล้วก็สิไปเวียงจันทร์นะพี่น้องเด้อยเใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเช่นไงติดตั้งล้างเลยพี่น้องนะตั้งล้างให้ก่อน ไปดิไปไปน,นึกออกว่าไปกับน้องเดินอันสนามบินวัดวัดไตเดนะ้อเนาะสนามบินวัดไต้นะ้ากำลังเลาะาเอากระเป๋าอยู่เด้อพอดีหาสิบน,นาทีแล้วพี่น้องพอดีหาสิบนาทีาทลงใช้เวลาการบินหาสิบนาทีเด้อ 麻烦。